การคุยที่เหนือชั้นและไม่เป็นของตาย จริงๆมันมีห้าอย่างนะครับ เวลาที่คุยเนี่ยถ้าคุณพลาดอีกฝ่ายจะยังคงมีอีโก้และมันยังอยากเอาชนะคุณอยู่มันพยายามเงียบมันพยายามบล็อกครับ แต่ถ้าคุณใช้วิธีการคุยสามในห้านี้หนึ่งครับถ้าคุณยังมีการคุยกันอยู่บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆครับ ประโยคที่ควรจะคุยมากที่สุดคือการขอบคุณนะที่คุณเคยเป็นส่วนหนึ่ง ในชีวิตของฉันนะครับเคยเคยเป็นส่วนหนึ่งในในประสบการณ์ที่ให้ฉันเติบโตมากขึ้น คำพูดลักษณะนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าปิดโอกาสไม่ให้กลับมาและไม่ได้บ่งบอกว่าคาดหวังให้คุณกลับมา ซึ่งคำพูดลักษณะนี้มันทำให้อีกฝ่ายลดอีโก้ลงมาเพราะมันคาดเดาไม่ได้ว่าเอ้ยมันยังรอเราเราอยู่หรือเปล่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเดินหน้าต่อไปวะเฮ้ยหรือว่ามันมีคนใหม่วะ สิ่งนี้ทำให้สมอง reptilian brain ของอีกฝ่าย คาดเดาไม่ได้ครับจำไว้นะครับอะไรก็ตามแต่ที่คาดเดาไม่ได้สมองจะสนใจแต่ถ้าอะไรก็ตามแต่ที่คาดเดาได้และรู้ว่ามันเป็นอย่างไรมันจะไม่สนใจครับ มันเหมือนกับการดูหนังครับถ้าดูแล้วมันยังไม่จบมันยังคาราคาซังเอออยากดูให้จบแต่ถ้าดูจบแล้วแล้วก็ดูซ้ำกันหลายๆรอบมันจะไม่อยากดู คำพูดที่หนึ่งคือการบอกว่าเออขอบคุณมากเลยที่คุณเคยเป็นส่วนหนึ่ง คำพูดลักษณะนี้เหมือนจะ move on นะ แล้วก็เหมือนกับว่าเอ้ยไม่ได้รอนะ แต่ก็เดาไม่ได้ว่ามีคนใหม่แล้วหรือยังครับเดาไม่ได้ว่าชีวิตตอนนี้มันดีขึ้นถึงไหนแต่ฟังประโยคนี้แล้วรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นเขาจะรู้สึกว่าคุณดีขึ้นครับ สองครับคือการอวยพรก็ขอให้โชคดีนะครับเออก็ อืมนั่นแหละขอให้โชคดีนะครับขอเออทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่า อยากกลับไป และไม่ได้บอกว่าเราตัดใจ และไม่ได้บอกว่ามีคนใหม่ ในขณะเดียวกันอวยพรสิ่งนี้มันทำให้ reptilian brain ของอีกฝ่ายรู้สึกเป็นมิตรมากขึ้น และคาดเดาไม่ได้ว่าเอ้ย ตกลงแล้วจะยังทะเลาะต่อดีหรือเปล่าเพราะมันอวยพรฉันมา ในขณะเดียวกันก็ต้องเฟซ question ด้วยว่าเอาเขามีคนใหม่หรือยัง หรือว่ายังไม่มีแต่ทำไมมันพูดเหมือนกับชีวิตของมันดีขึ้นมันดีขึ้นเพราะอะไรมันทำให้คนพยายามหาคำตอบ สามครับคือการยินดีด้วยไม่ว่าเขามันจะบอกว่าเนี่ยมันทำอะไรก็ตามแต่มันจะก้าวหน้าไปถึงไหนยินดีด้วยนะนะครับเออยินดีด้วย ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่าตัดใจแล้วหรือมีคนใหม่ หรือชีวิตของเราเป็นยังไงครับแต่อีกฝ่ายฟังแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าวิธีการคิดของเราก้าวหน้ามากขึ้นเขารู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันดีขึ้นระดับไหนระดับไหนแต่ว่ารู้สึกว่ามันดีขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ reptilian brain ของอีกฝ่ายปลดอีโก้หรือวางอาวุธลงทั้งหมด เพราะงั้นเนี่ยไอสิ่งที่เคยโพสต์ประจานโพสต์ด่าต่างๆพวกนี้ ความรู้สึกหรือความขุ่นมัวของจิตใจจะลดลง ทุกอย่าง จะลดลงทั้งหมดไอ้สิ่งที่เป็นลบๆและมันจะเพิ่มความเป็นบวกในสมองของอีกฝ่ายมากขึ้น สิ่งนี้มันจะเป็นห้าประโยคครับ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่เป็นรองครับ และทำให้อีกฝ่ายลดอีโก้ครับ เรื่องนี้ก็จะอยู่ในคอร์สส่วนหนึ่งนะครับของคอร์สในราคาหลายพันนะครับเรื่องนี้ มีใครอยากได้ไหมใครอยากได้เอาครูคมให้ทั้งหมดเลยห้าประโยค พิมพ์รหัสแฟนเก่าแล้วตามด้วยหมายเลขสองครับ คุณจะได้ห้าประโยคที่ทำให้แฟนเก่าอยากปลดบล็อกมากที่สุดอยากเข้ามาดูคุณมากที่สุดอยากมาส่องคุณมากที่สุดอยากมาติดตามมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้คมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคอมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมีหกเรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งในหกปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสองครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับ เพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ สามพัน ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ หนึ่งหมื่น up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กราบตีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยเออไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคอมมีโบนัสครับ หกพันเก้าร้อย บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ หกพันเก้าร้อย ครับ หนึ่งครับ คุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับ หรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้ เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษา เดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จสองครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม สามครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีมีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ